เฮ้ยเอา
เมืองโบราณไม่ไหนอยุธยาวะ
ใกล้ๆพี่เลย
ก็อาจารย์แม่งบอกอะไรไม่รู้แม่ง
เสียไม่ไปฟาร์มจระเข้แน่เลย
ฮะ
เอาไอ้เต๋า ไอ้เต๋า
ไปตอนเช้ากลับตอนเย็น
บ้านพี่ก็อยู่สมุทรปราการ หาเสีย
ปอนใจเย็นไว้ปอนใจเย็นด้วย
เราบ้านเสีย
คนน้อยแล้วแต่เดือดสัสๆ เมืองโบราณอยุธยาเดี๋ยวปามาปั่นจักรยานไปหา
เองก็ต้องปั่นข้ามน้ำมา
ไม่แน่เสาร์อาทิตย์นี้พี่อาจจะไปชลบุรีอ่ะ
เอามา เดี๋ยวปันจะพาไปดินเนอร์
โหโดนชิดไก่เอ้ย
ใคร ก็แค่หมวกไก่เฉยๆ ปืนเกาะมีคร
มันยืนอยู่ไหนวะ
บมีบ้านหนึ่ง
บ้านสองอ่ะ
บ้านหนึ่ง บ้านหนึ่งก็มี
เออหนึ่งเห็นแล้วหนึ่ง
หน้าปอนดีกว่า
เออแล้วก็รั้วตัวนึง
เฮ้ย ผมยิงเลยนะ
เออ
แป๊บแม่งกลัวยิงเราไม่ตาย ตายหนึ่ง
รั้วพี่ต้า
บุกแล้วบุกแล้วปอนบุกแล้ว แม่งเข้ารั้วไปก่อนโทษที หินระวังหูเยอะว่ะพี่หิน ชิบไก่
ฝั่งนี้เร็วเร็วเร็วดิยิงดิ
แล้วพี่โอ้ยโอ้ย แตก
บอลป่ามึงแล้วไปหามึง
สองสามแตกหมด
สวย
โอ้โห Pondny มาว่ะ แคมป์พี่หินรอ โอ้ยพี่หินอีกยากใช่ไหมเนี่ย
ตบฟรีหรือเปล่า
เฮ้ยพี่หินพี่หินโอ้โหโซมาระวัง
เข้าบ้านมา อยู่เลี้ยงอยู่แม็กเข้าบ้าน
ซีแม็กกัน
แม็กแคมได้
ซีแม็ก ดีเอ็กไม่มี หินหาดอเด็กให้หน่
คุมบ้านก่อนดิ
อย โอ้ฟัก
คุมบ้านแล้วเข้ามามีโล่ด้วย
ไม่มีดีเอ็กเลยเฮ้ยคุยเถอะ
เดี๋ยวแบกกันกูมี มาแล้วมันมาแล้ว
เปลี่ยนเป๋าก่อนแป๊บนึง
เร็วๆ
ไฟอดิ ตีดิตีดิตีดิพ่อรออะไรอ่ะ
ตีกูดิ
รับดิ
มันมืดเช้าวะพี่
ใกล้มืดแล้ว
เริ่มอะไรเริ่มที่6เหรอ
16เซิร์ฟอิ่ม เอาแล้ว What the fuck มันเก็บของปอนเลย พี่มันเก็บของปอน
เออ อยู่รั้วนอกตัวหนึ่ง เยี่ยบ้านสองเสือ ไปมึง
โอ้ยเก็บของกูกับพ่อมึงไอ้สัส จูนหลังบ้านมา
แป๊บนึงนะครับ ฮะ ครับ โอเค ปอใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นอยู่หลังโล่ไว้
กดโคตรนานเลยว่ะพี่โปรเทคหมดแล้วมั้งเนี่ย
รถอะไรอะ โหล
เฮ้ยตัวไอ้กูตาย ตอน
ตายหมด
สวยสวยเฮ้ยคุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนเดี๋ยว
ไม่น่าทัน
มึงคุมไว้ก่อนเก็บเด็กพี่มีตั้ง9 อัน
หลังจะมีตัวดักไหมเนี่ยวะ
หนึ่งตายหนึ่ง โอ้ปอนตายเหลือตัวเดี